นี่คือเกาะผ้าจังหวัดพังงาหนึ่งใน ยี่สิบห้า Unseen New Series ของประเทศไทยกับเนินทรายสีขาวนวลที่โผล่พ้นน้ำขึ้นมากลางทะเลอันดามัน ชวนมาเปิดประสบการณ์ใหม่ที่ให้ feel เหมือนเกาะส่วนตัวเที่ยวเกาะผ้าแบบ exclusive ไปกับเขาหลักวันเดอร์แลนด์ทัวร์กับเรือหางยาวที่ยังคงเสน่ห์ความงามแบบท้องถิ่นผสมผสานกับความหรูหราเรียบง่ายสะดวกสบายครบครันพร้อมการบริการสุดประทับใจ มานั่งเล่นพักผ่อนชิลๆปิกนิกอาบแดดเช็คอินถ่ายรูปบนหาดทรายท่ามกลางน้ำทะเลสี turquoise กับ prop ถ่ายรูปสุดเก๋ พร้อมบริการอาหารกลางวันที่มาเป็นเซตปิ่นโตรักโลกกับเมนูอาหารใต้ท้องถิ่นร่อยแรงจะทานบนเรือหรือบนหาดทรายก็ได้ หรือจะมาดำน้ำดูปะการังตามหาเต้าปลานีโมและฝูงปลานานาชนิดก็น่าสนใจ ทริปเกาะผ้าเขามีสองรอบรอบเช้ากับรอบบ่ายรายละเอียดก็ตามนี้เลย จะมาสวีทกับคู่รักหรือมากับแก๊งเพื่อนก็รองรับได้ถึงสิบคนสำหรับใครที่สนใจเดี๋ยวปักรายละเอียดไว้ให้ใต้โพสต์